นะครับสวัสดีไปยังท่านผู้ชมตลอดจนเพื่อนช่างครับ วันนี้เรามาออกมาติดตั้งแอร์ให้กับลูกค้าด้านนอกนะครับ นอกพื้นที่เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ที่ลูกค้ามีอยู่แล้วเนาะ ก็ถอดมาไว้ นานเหมือนกันหลายเดือนเนาะยังไม่ได้ติดตั้งนี่เวลา จะไปติดตั้งใหม่ เพื่อนช่างก็จะต้องดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับ อันนี้เป็นขนาดประมาณ 12,000 BTU นะครับ รุ่นก็จะเป็น GMC 12 LB นะครับทับ I GWC 12 LB ทับ O ก็เป็นในส่วนของคอยเย็นกับคอยร้อนนะครับ รหัส รุ่นนะครับ 12,000 BTU ก็เช็คโดยรวมก่อนนะครับ ก็ก่อนจะติดตั้งก็อาจจะต้องเช็คตรวจเช็คว่าแอร์มันยังทำงานได้อยู่หรือเปล่า เช็ค ท่อน้ำยาดูว่า อะไรยังไงบ้างเนาะ อาจจะตรวจเช็คเรื่องของการทำงานของแอร์ก่อนจ่ายไฟเข้าไปก่อนนะครับ test เรื่องของคอมเพรสเซอร์ยังทำงานได้อยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ทำการ ล้างให้ลูกค้าด้วยครับ ถ้าเกิดมัน ใช้งานได้แล้วนะครับ เพราะว่า แอร์ที่ถอดมาแล้วครับการ ทำความสะอาดก็จะง่าย มากที่สุดนะครับ เพราะว่า มันได้ถอดออกมาก็ จะทำการล้างได้ค่อนข้างจะสะดวกกว่าที่ไปติดตั้งอยู่แล้วเนาะนี่ก็มาดูท่อน้ำยาด้วย ว่าตอนที่เขาถอดเขา ได้ปั๊มดาวน้ำยาเก็บไว้ในคอยร้อนหรือเปล่านะครับ ก็ดูประมาณนี้เนาะ นี่ก็ถือว่า ล็อกน้ำยาไว้ให้นะครับ ก็แสดงว่าอาจจะ เป็นช่างแอร์ถอดไว้นะ แต่ตรงนี้บีบไม่สนิทเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีฝุ่นเข้าไปเนาะ เดี๋ยวอาจจะ ถอดตรงนี้มาดูอีกทีแล้วก็เป่าเป่าฝุ่นออกเนาะ อาจจะเปิดน้ำยาไล่ออกหน่อยนึงประมาณนี้ ก็อาจจะลองเปิดน้ำยาดูได้นะครับ ว่ายังมีน้ำยาอยู่ป่ะใช้ประแจ หกเหลี่ยมขันเนาะ เปิด service valve ดูว่า ใช้งานได้อยู่หรือเปล่าประมาณนี้ เดี๋ยวเราล้างก่อนครับเคสนี้ คิดว่าแอร์น่าจะไม่มีปัญหา เพราะว่าสภาพยังใหม่อยู่เนาะ ล้างก่อนแล้วค่อย test ดูว่าเป็นยังไงบ้างใช้งานได้อยู่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวถอดมาล้างก่อนเลย ครับ ตอนนี้เราทำการล้างให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคอยล์ร้อนแล้วก็คอยล์เย็นนะครับ เดี๋ยวมาลอง test กันดูว่าคอมเพรสเซอร์ยังทำงานได้ปกติหรือเปล่า ก็จ่ายไฟเข้าไปนี่ได้เลยนะครับ ต่อเข้าไปนี่เลย ก็อาจจะทำเป็นปลั๊กหรืออะไรอย่าง เดี๋ยวเราลองเสียบเป็นเบื้องต้นเนาะ ดูว่าตัว คอมทำงานได้อยู่หรือเปล่าเนาะ นี่เราเสียบประมาณนี้เลย คอมทำงานได้อยู่ครับ พัดลมก็ทำงานอยู่ ประมาณ3นะครับ กระแสก็เอาประมาณนี้นะครับ แค่เทสว่าคอมมันเดินได้ประมาณนี้ ตัวกระแสมันก็จะอยู่ประมาณ 4.8 นะครับ ตอนมีโหลดเนาะ อันนี้เขาบล็อกน้ำยาไว้นะครับ ก็มาดูกันอีกทีว่า ตัว ยังมีน้ำยาในระบบหรือเปล่าลองเอา ประแจ L มาไขดูนะครับ นี่เวลาเปิดก็ไขประมาณนี้เนาะ นี่ถือว่ามีน้ำยาอยู่นะครับ แสดงว่าระบบยังไม่มีการรั่วซึมเนาะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม ก็ประมาณคอยร้อนผ่านแล้วนะครับ เหลือไปดู เทสคอยเย็นอีกทีหนึ่งว่าใช้งานได้อยู่หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเอาคอยเย็นมา test นะครับ นี่เรา ลอง test คอยเย็นนะครับ จ่ายไฟเข้าไปใน main เลยนะครับ แล้วก็ดูว่าการทำงาน อันนี้ตัว ตั้งเดิมไว้ที่ 16 องศานะครับ ตัวพัดลมคอยร้อนทำงานแล้ว บานสวิงทำงานนะครับ อาจจะทำเป็นปลั๊กเสียบนะครับ แล้วก็ไปรอดูว่าคอมมันจะสตาร์ทหรือเปล่าหน้ารีเลย์เนาะ ก็รอดูว่ามันจ่ายไฟไปออกตัว สายสัญญาณตรง หน้า terminal นี่หรือเปล่านะครับ terminal ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ วัดไฟว่าครบ 220 โวลต์หรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นที่2นะครับ จะจ่ายไฟออกไปเนาะ ก็ลองเอา lamp เช็ควัดนะครับ ประมาณนี้เลย
เพิ่มลดอุณหภูมิกับตัวนี้เนาะพี่ไม่ได้ใช้ นานเป็นปีแล้วเลยเพิ่มลดอุณหภูมิแล้วก็ปิดตัวเดียวนี้
ใช่ใช่ครับ ครับ
แล้วก็สั่นปิดสวิตช์ลง
ไอ้นั่นผมตั้งไว้ตั้ง16นะครับ
และ ตั้งพอประมาณนี้แหละ 16
ตั้งสัก24 25ได้อยู่ อันนี้ผมจะให้ตัวนอกมันทำงานก็เลยล
อ๋อคือครั้งแรกให้นอกทำงานก่อน
ด ไม่ <laughs> พอดีผมจะเทสไอ้ตัวเติมน้ำยาครับ
หรือไง อ๋อที่ตัวนั้นอย่างงั้นได้หนูตั้งแค่25ไว้ให้พี่ก็
ครับ
หนูตั้ง25ให้พี่ตั้งอุณหภูมิปกติก็25ว่า ไม่เขาว่าไม่ค่อยกินไฟเท่าไหร่
ใช่ใช่
25
นะครับ ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นด้านนอกนะครับ คอยล์ร้อนนะครับกำลังรันเครื่องอยู่นะครับ ก็จับกระแสอยู่ตัวเกจน้ำยาปลดออกไปเรียบร้อยนะครับ น้ำยาอยู่ประมาณ 75 ปอนด์นะครับ เป็น R22 นะครับ รุ่นนี้เป็น แอร์กีรุ่นเก่าเนาะ ก็ประมาณนี้เลย กระแสอยู่ประมาณ 4.6 นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังเพื่อนช่างนะครับสำหรับ แคมเปญวันที่ 11 นะครับ 10 11 นะครับ 11 11 นะครับ กับ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ เรา โปรโมทสินค้าลดราคาสินค้าด้วยเข้าไปติดตามได้ครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยครับ ร้านค้าของเราร้านค้าออนไลน์เนาะ Lazada กับ Shopee มีท่อน้ำยาแอร์นะครับ ท่อแบบนี้เลย ทองแดงล้วนๆนะครับ หลายท่านอาจจะทักมาถามในร้านว่าเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ครับคลิปวิดีโอนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมตลอดจนเพื่อนช่างนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ในส่วนของช่องก็จะรวมอยู่ในช่อง NP GROUP 1 ใน youtube.com นะครับ ในส่วนของเพจก็จะแยกออกไปเป็น NP Air and Engineering นะครับ NP Design and Electric นะครับ แล้วก็ NP City Solar and Car Facebook Page นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งออนไลน์ในส่วนของร้านค้าเราครับ NP Shop ใน lazada.com นะครับ แล้วก็ NP Air Spare Part ใน shopee.com นะครับ สุดท้ายนี้ก็ลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของทางทีมงานนะครับ วันนี้สวัสดีครับ